รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ไบโอแอดวานซ์ เดย์ครีม หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก เพียวเซนเต้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับในรายการ พามาทำไมครับวันนี้
จะพามาดูต้นไม้
ต้นอะไร
ดิกเดียม
ดิกเดียมอ๋อที่บอกว่าต้นไม้ดิ้นได้
ใช่ค่ะพอมือไปลูบปุ๊บเนี่ยก็จะแบบขยับขยื่นแต่ว่าเราอะลองลูบดูแล้วอะค่ะมันไม่ยอมกระดิกอะ
ไม่กระดิก
เราโดนหลอก
เขาไม่จักกระเดียมเพราะว่าถ้าโดนหลอกเนี่ย
ใช่
ไก่ไก่ตายแน่หลอกท่านผู้ชมไม่ได้กลัวตายจัด
ค่ะ
เออก็เลยรีบวิ่งไปตามหลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี่เลยนะครับก็ถ้างั้นนิมนต์เลยดีกว่าอ้าวมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับหลวงพ่อสวัสดีครับหลวงพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อคือหลวงพ่อนี่มีชื่อว่าพระครูนันทวรธรรมเจ้าคณะตำบลปัวเจ้าวาดวัดปราง
และที่ไปที่มาของต้นไม้
ความเป็นไปเป็นมาของต้นดิกเดียมเนี่ยที่นำมาปลูกนี่ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด มาบัดนี้อายุย่างเข้าร้อยสามปี
ร้อยสามขวบแล้วครับเมื่อกี้ผมกับประธานรัฐไปรูปแล้วไม่เห็นกระดิกเลยอ่ะโดนหลอกหรือเปล่า
ก็ต้องออกแรงหน่อยนะเพราะว่าต้นนี้อายุแก่แล้วนะ
อ๋อเส้นลึก
เออใช่ ปกติธรรมดา
แล้วถ้าหลวงพ่อเป็นรูปเนี่ยเขาจะดิ้นไหม
ดิ้น
ดิ้นเหรอ
งั้นเราจะนิมนต์หลวงพ่อไปเนาะ
พ่อไป
ก่อนที่จะนิมนต์ไปเดี๋ยวพักเบรกโฆษณากันสักครู่ค่ะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
สิบปี นีโอไลฟ์ เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ในภารกิจประจำวันที่ต้องพบกับลูกค้า ถึงแม้งานจะยุ่งเพียงไหน และเวลาจะมีน้อยเพียงใด รัฐก็ไม่เคยปล่อยปละละเลยตนเอง เพราะรัฐมั่นใจในผลิตภัณฑ์ Bio Advanced Day Cream ผสมสารสกัดจากทองคำ องุ่น โสม และเห็ดหลินจือ ช่วยปกป้องผิวพรรณรัฐให้ดูสว่างใส พร้อมรับกับภารกิจใหม่ระหว่างวัน Bio Advanced Day Cream หนึ่งในผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก Pure Sente
ครับหลวงพ่อตอนนี้เราอยู่หน้าต้นดิกเดียมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่
โอเคหลวงพ่อไปลูบให้ดูหน่อยครับ
อันนี้มนต์หลวงพ่อมาลูบผมบอกครับ
เอาเอา
ตัดออกเลย
นี่คือหลวงพ่อลูบนะครับหลวงพ่อไม่ได้โยกต้นนะเนี่ย
ไม่ได้โยก
ลูบค่ะลูบเฉยๆ
อันนี้คือคุณสมบัติของเขานะ
แต่มันโยกจริงๆนะ
ใช่ใช่เอาอันนี้มันโยกจริงๆครับไม่มีลมนะครับท่านผู้ชมไม่มีลมอยู่นะ
คือระยะไปนะดูต้นพิกุลนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ครับนิ่งเลย
สิ่งมหัศจรรย์จริง
ๆครับผม
นะคะเราก็ไม่เคยเห็นด้วยเนาะท่านผู้ชมทางบ้านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะต้นดิกเดียม
ครับแทบจะเป็นต้นเดียวในประเทศไทยเลยว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะพาเราเข้าไปในโบสถ์ไหว้พระกราบพระ
กราบพระกราบเจ้า
ครับผมเช่นครับ หลวงพ่อครับหลวงพ่อช่วยให้กำลังใจและอวยพรผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมให้หน่อยครับ
โยมญาติโยมที่ถูกอุทกภัย น้ำท่วมก็ขอให้ทำใจนะสู้ขอให้ทำจิตเป็นปกติแล้วก็ให้มีความสุขกายสบายใจด้วยเธอ
ขอบคุณมากนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการครับ
ค่ะบริษัทเนโอไลฟ์อินเตอร์เนชั่นแนลขายตรงของคนไทยค่ะ
หนังสือพิมพ์สยามธุรกิจครับ
ค่ะแล้วก็ร้านเสื้อผ้าสวยๆจากร้านคุณพิงหลังตลาดการบินไทย
ครับมิเนว่าคลินิกนะครับสยามดิสคัฟเวอรี่ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพระครูนันทวรธรรมมากนะครับวันนี้เราทั้งหมดก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ